สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิว ลานกางเต็นท์ฉุกเฉินนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่นะครับ ก็หาที่สูงครับ หาทำเลที่สูงๆก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยน ก็ทำเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วครับ แต่เปลี่ยน แค่สถานที่เท่านั้นเอง คือผมก็เคยบอกแล้วว่าผมไม่เคยไม่ค่อยจะ ไม่ได้ไปกางเต็นท์ในอุทยานแบบตายตัวนะครับ ที่ไหนผมก็หาทำเลกางเต็นท์ได้ เพียงแต่เรา หาทำเลที่มันเหมาะสมหน่อยแค่นั้นเอง นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เป็นที่สูงนะครับ แล้วห่างจากถนนประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยครับ ได้ยินเสียงรถไหมครับ บิ๊กไบค์นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเขา ด้านหลังก็จะเป็นเขา นะครับ เป็นเขา เพราะอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ มีแต่เขา เป็นเขา เป็นป่าเป็นเขา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนอนที่นี่แหละครับ คืนนี้ บรรยากาศโดยรอบครับ ผมพาเดินชม แถวบริเวณที่ผมกางเต็นท์ ด้านหลัง ก็จะเป็นป่าเขาทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ